สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เจ็ดสิบ สถานีทั่วทุกภูมิภาค เสนอรายการ ใต้ร่มพระบารมี พระพันปีหลวง
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวง ผมธนากรลังกาพิน ผู้ดำเนินรายการจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดลำพูนหรือสวทลำพูน ซึ่งรายการนี้นะครับ เนื้อหาจะเป็นการร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยรายการนี้นะครับออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทั่วประเทศ เจ็ดสิบ สถานี ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที จนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สำหรับในช่วงแรกของรายการนะครับ จะพาไปย้อนรอยในอดีตถึงการเสด็จพระราชดำเนินมายังจังหวัดลำพูนของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จะเป็นที่ไหนนั้นติดตามได้ในช่วงภาพเก่าเล่าเรื่องครับ
ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงภาพเก่าเล่าเรื่อง
ในอดีตจังหวัดลำพูนเป็นจังหวัดที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินมาบ่อยครั้งและหลายโอกาส อาทิ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินมาพร้อมกับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นอกจากนี้ยังเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ไปยังบริเวณที่จะสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำแม่ลี้ โรงเรียนบ้านปู และวัดนากลางอำเภอลี้จังหวัดลำพูน ครั้นเสด็จถึงบริเวณที่กำหนดที่จะสร้างทำนบดินกั้นน้ำลี้ ณ หมู่บ้านปู ตำบลลี้ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันนั้น นายชลอปูรณภักดิ์ อดีตผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่หนึ่ง ได้เฝ้ากราบบังคมทูลรายงาน และทอดพระเนตรแผนที่แสดงบริเวณที่จะสร้างทำนบกั้นลำน้ำลี้ ซึ่งอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ เมื่อสร้างเสร็จสามารถเก็บน้ำขนาดความจุ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร และสามารถส่งน้ำให้พื้นที่เพาะปลูกในฤดูฝนได้ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ไร่ และในฤดูแล้งประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ ซึ่งฝายเดิมของชาวบ้านในอดีตสามารถส่งน้ำให้พื้นที่เพาะปลูกได้เพียง หนึ่งร้อย ไร่เท่านั้น ในการนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในครั้งนั้นพระองค์มีกระแสพระราชดำรัสว่าควรทำการสำรวจลำห้วยรอบๆพื้นที่รับน้ำท้ายอ่างน้ำเพื่อหาทางทำฝายกั้นน้ำมาเพิ่มให้แก่พื้นที่รับน้ำในอนาคต ต่อจากนั้นทรงเยี่ยมราษฎรจากหมู่บ้านต่างๆในเขตของโครงการที่มาเฝ้ารับเสด็จในบริเวณนั้นและเสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่งไปยังฝายเดิมซึ่งราษฎรกำลังทำการซ่อมแซมอยู่เนื่องจากถูกกระแสน้ำเซาะตลิ่งพังในขณะนั้นเมื่อเห็นกระนั้นพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระองค์ทรงมีกระแสพระราชดำรัสกับผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่หนึ่งและนายต้านเมาคำลีผู้ใหญ่บ้านบ้านม่วงสามปีว่าต้องขยายและลดระดับความสูงของสันฝายเพื่อให้สามารถเฉลี่ยรับน้ำได้ทั่วถึงมิฉะนั้นฝายก็จะพังอีก จากนั้นได้พระราชทานอาหารสำเร็จรูปแก่หัวหน้างานซ่อมแซมฝายสำหรับนำไปแจกจ่ายแก่ราษฎรที่มาช่วยซ่อมแซมฝายณขณะนั้นในวันเดียวกันเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีเสด็จถึงโรงเรียนบ้านปูตำบลลี้อำเภอลี้จังหวัดลำพูนทรงพระราชดำเนินไปยังอาคารเรียนพระราชทานสมุดและดินสอแก่ผู้แทนนักเรียนและพระราชทานยาและของใช้จำเป็นแก่ครูผู้สอนจากนั้นเสด็จไปทอดพระเนตรการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์หลวงซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มาตั้งหน่วยทำการตรวจรักษาผู้เจ็บป่วยณโรงเรียนบ้านปูจากนั้นทรงเยี่ยมราษฎรและลูกเสือชาวบ้านที่เฝ้ารับเสด็จอยู่จำนวนมากในบริเวณโรงเรียนนั้นต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีเสด็จถึงวัดกลางตำบลลี้อำเภอลี้จังหวัดลำพูนทรงนมัสการพระพุทธปฏิมาประธานในอุโบสถและมีพระราชดำรัสกับพระอธิการอุ่นอนุจารีเจ้าอาวาสวัด ทรงถวายปัจจัยแก่เจ้าอาวาสวัดสำหรับใช้บำรุงบูรณะวัด ทรงถวายผ้าห่มแก่พระภิกษุและถวายยาสำหรับพระภิกษุใช้ร่วมกับราษฎร แล้วเสด็จทรงเยี่ยมราษฎรเผ่ากะเหรี่ยงที่เฝ้ารับเสด็จอยู่ในบริเวณวัด ได้มีพระราชปฏิสันถานอย่างทั่วถึงกับราษฎร และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้แพทย์ที่ทำการตรวจรักษาผู้เจ็บป่วย และรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรน้ำบาดาลในวัดและในหมู่บ้าน และมีกระแสพระราชดำรัสกับนายสุทธิพงศ์โพธิสว่าง หัวหน้าเขตพัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขา หมู่บ้านหลัก บ้านห้วยต้ม ในขณะนั้น เนื่องจากบ้านนากลางมีปัญหาเดือดร้อน เรื่องขาดแคลนน้ำสำหรับบริโภค และสำหรับเพาะปลูก ให้ทำการสำรวจแหล่งน้ำใต้ดิน ตลอดจนทำแผนที่แหล่งน้ำอย่างละเอียด นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ยังความปลื้มปิติของราษฎรจวบจนปัจจุบัน นอกจากนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ยังได้เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์ พร้อมกับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นอกจากนี้ยังเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ไปยังหน่วยพัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขาของกองสงเคราะห์ชาวเขา กรมประชาสงเคราะห์ในขณะนั้น ณ บ้านพระบาทห้วยต้ม ตำบลนาทราย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน แล้วประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณโครงการอ่างเก็บน้ำ ห้วยแม่ละ ตามพระราชดำริ ในเขตพื้นที่บ้านผาลาด ตำบลนาทราย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นโครงการสำหรับจัดหาน้ำให้แก่ราษฎร ซึ่งในขณะนั้นประสบปัญหาขาดแคลนน้ำจำนวน ห้าร้อย ครอบครัว ในพื้นที่จัดสรรใหม่จำนวน สองพันห้าร้อย ไร่ตลอดทั้งปี นอกจากนี้ยังมีโครงการพัฒนาด้านวิชาการเกษตร ตลอดจนการอนามัยแก่ราษฎร ซึ่งดำเนินการโดยคณะเกษตรศาสตร์ และคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ กรมป่าไม้ กรมชลประทาน กรมประชาสงเคราะห์ และจังหวัดลำพูน ในการนี้ทรงมีกระแสพระราชดำรัสว่าเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายจะต้องร่วมมือกันทำการสำรวจพื้นที่ที่จะจัดสรรให้ราษฎรเข้าทำกิน และแหล่งน้ำให้ละเอียด เพื่อให้เหมาะสมและสอดคล้องกับโครงการชลประทาน ให้ประหยัดและคุ้มค่ากับผลประโยชน์ที่จะได้รับ ทั้งนี้ในปัจจุบันราษฎรในพื้นที่โดยรอบได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำแห่งนี้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพิ่มความมั่นคงทางอาหาร โดยเฉพาะโปรตีนจากสัตว์น้ำ ทั้งยังส่งเสริมในการพัฒนาอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร ทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการประมงและการอนุรักษ์ทรัพยากรอีกด้วย และนี่ก็เป็นเนื้อหาในช่วงภาพเก่าเล่าเรื่องครับ ช่วงต่อไปเป็นช่วงตามรอยพระเมตตา จะพาไปติดตามการส่งเสริมการผลิตผ้าไหมยกดอก ของขึ้นชื่อและสร้างชื่อให้กับจังหวัดลำพูน ที่ได้น้อมนำพระราชปณิธาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มาส่งเสริมต่อยอดให้สินค้ามีคุณภาพ ผ่านการผลักดันของกรมหม่อนไหม ติดตามได้ในช่วงนี้ครับ
ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงตามรอยพระเมตตา
ชื่อนางสาวพิญญพัฒน์ตรีฉิมพลี ผู้อำนวยการศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเชียงใหม่กรมหม่อนไหมนี่ถูกตั้งโดยราชปณิธานของพระพันปีหลวงตั้งกรมมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงตอนนี้ สิบหก ปีแล้วท่านทรงงานร่วมกับในหลวงรัชกาลที่เก้าตั้งแต่เสด็จภาคอีสานท่านก็ไปเห็นเกษตรกรที่สวมใส่ ผ้าไหมก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ท่านสนใจในผ้าไหมและตั้งแต่นั้นก็เริ่มก่อตั้งมีศิลปาชีพต่อมานะคะส่งเสริมให้
ส่งเสริมมาโดยตลอด
อาชีพของเกษตรกรในพื้นที่เริ่มตั้งแต่ภาคอีสานก็คือปลูกหม่อนเลี้ยงไหมที่เป็นวิถีชีวิตของเขาต่อยอดในเรื่องของการพัฒนาในคุณภาพของเส้นและก็ลวดลายค่ะศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเชียงใหม่นะคะก็ดูแลพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและผู้ประกอบการ
ครับ ครับ
ผ้าไหมนะคะในจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางและแม่ฮ่องสอนค่ะในส่วนของการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมในจังหวัดลำพูนนี้ยังไม่แพร่หลายเนื่องจากว่าวิถีชีวิตของชาวจังหวัดลำพูนไม่ใช่การทำปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะคะแต่ว่าในส่วนของ อำเภอทุ่งหัวช้างมีเกษตรกรที่เป็นผู้ทอผ้าไหมและเป็นผ้าไหมยกดอกลำพูนซึ่งเป็นผ้า จี ไอ ของทางจังหวัดด้วยนะคะก็จะเป็นจำนวนแพร่หลายมากกว่าการอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมโดยตรงในส่วนของการตรวจรับรองมาตรฐานที่ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเชียงใหม่เนี่ยเข้ามาส่งเสริมในพื้นที่จังหวัดลำพูนเนี่ยเราได้มาส่งเสริมในเรื่องของมาตรฐานผ้าไหมตรานกยูงพระราชทานซึ่งมีสีสีด้วยกันนะคะสีทองสีเงินสีน้ำเงินและสีเขียวซึ่ง แยกตามวัตถุดิบของการผลิตและก็ กระบวนการของการทอนะคะสีทองนี้ก็จะเป็นทอด้วยเส้นไหมไทยพื้นบ้านสาวแบบดั้งเดิมและก็ทอด้วยกี่แบบดั้งเดิมที่พุ่งกระสวยด้วยมือเป็นแบบโบราณนกยูงสีเงินนี่ก็จะเป็นใช้ไหมพันธุ์ไทยพื้นบ้านหรือพันธุ์ไทยปรับปรุงได้จะใช้กี่แบบพุ่งกระสวยด้วยมือหรือกี่กระตุกก็ได้นกยูงสีน้ำเงินก็คือเป็นผ้าไหมแท้ ก็คือทั้งพุ่งและยืนทั้งเส้นพุ่งและยืนเนี่ยก็จะเป็นไหมแท้โดยไม่ระบุพันธุ์จะใช้กี่แบบใดก็ได้และสุดท้ายคือตรานกยูงพระราชทานสีเขียวนี่ส่วนประกอบก็คือเส้นไหมเป็นหลักและก็ผสมกับเส้นใยอื่นโดยที่ทั้งสี่สีนี้จะต้องผลิตจากไหมแท้และผ่านการตรวจว่าไม่ตกสี และผลิตในประเทศไทยค่ะร้านค้า ที่ จำหน่ายหรือผลิตผ้าไหมเนี่ยขอการรับรองมาตรฐานเราจะต้องส่งเจ้าหน้าที่เข้าไป ตรวจสอบสถานที่วัตถุดิบการใช้หรือว่ากี่ทอผ้าพอตรวจ background แล้วแล้วก็ ผืนผ้าเราก็ต้องมาตรวจการตกสีแล้วก็ จะมีการ รับรองให้ต่อไปหลังจากนั้น แต่ละผืน ก็ต้องตรวจ การตกสีอีกครั้งหนึ่งการที่ผู้ประกอบการได้รับตรานกยูงพระราชทานนี้ก็จะทำให้เพิ่มมูลค่าของผ้าผืนนั้นการันตีด้วยว่าไม่ตกสีแต่ว่าผ้าไหมยกดอกลำพูนเราก็จะมีการวัดเชิง วัดจุดที่เป็นตำหนิที่ไม่เกินเกณฑ์ก็หลังจากที่ตรานกยูงพระราชทานเป็นที่รู้จักโดย พระราชทานโดยพระพันปีหลวงของเรานะคะก็ จะสามารถเพิ่มมูลค่าของผ้าไหม ยกดอกลำพูนเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มจากเดิมที่ผ้าไหมยกดอกลำพูนมี คุณค่าและมูลค่าอยู่แล้วก็จะเพิ่มขึ้นอีกค่ะ
นอกจากการส่งเสริมต่อยอดให้ผ้าไหมยกดอกจังหวัดลำพูนให้มีคุณภาพรองรับตลาด โดยการผลักดันของกรมหม่อนไหมแล้วจังหวัดลำพูน โดยนายปิยพงษ์ชูวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ท่านก็ได้มีแนวคิด แนวทางในการน้อมนำพระราชปณิธาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มาส่งเสริมโดยเฉพาะการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ที่มีขั้นตอนละเอียดอ่อน ที่ในปัจจุบันผู้ประกอบการในจังหวัดลำพูน ยังคงต้องอาศัยเส้นไหมจากภูมิภาคอื่น ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นประโยชน์ในอนาคตต่อกลุ่มผู้ผลิต ทั้งนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในช่วงสานต่อพระราชปณิธานครับ
ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงสานต่อพระราชปณิธาน
ครับจังหวัดลำพูนมีชื่อเสียงเรื่องผ้าไหมยกดอกลำพูนนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยเมื่อครั้งยังพระชนมีพระชนชีพอยู่เนี่ยท่านส่งเสริมสนับสนุนนะครับจน ผ้าไหมไทยเนี่ยมีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะผ้าไหมยกดอก ซึ่งซึ่งผลิตที่จังหวัดลำพูนนะครับวันนี้เองผมอยู่ที่สถาบันผ้าทอมือหริภุญชัยแล้วก็มานั่ง สนทนากันมีการประชุมเกี่ยวกับการวินิจฉัยเกี่ยวกับ มาตรฐานที่ให้กับผู้จำหน่ายผ้าก็คือตรานกยูงพระราชทานนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติกันมาแล้ววันนี้ได้ทบทวนมาตรฐานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับจังหวัดลำพูนเองก็มีโครงการที่จะส่งเสริมพัฒนาการผลิตผ้าไหมยกดอกนะครับเพราะการผลิตผ้าไหมยกดอกนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมีกระบวนการตั้งแต่การปลูก ต้นไหมการสาวไหมการนำไปทอเป็นผ้าซึ่งพอมาถึงจังหวัดเราเนี่ยเราจะเริ่มกระบวนการตั้งแต่การทอนะครับแล้วก็จนไปถึงการจำหน่ายในนามของจังหวัดลำพูนแต่ถ้าย้อนไปถึงต้นน้ำแล้วเนี่ยมีองค์ประกอบที่ หลายๆพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมครับโดยเฉพาะการปลูก ต้นปลูก ต้นหม่อนเลี้ยงไหมนะครับซึ่งตรงนี้ในจังหวัดลำพูนเองเราก็ไม่ได้ทำด้วยตัวเองนั่นหมายความว่าวิถีชีวิต การสร้างเป็นผ้าไหมเนี่ยมันมีโครงสร้างของประเทศไทยในหลายๆภาคส่วนนะหลายๆภูมิภาคเข้ามาร่วมกันนะครับวันนี้เองเราก็เชิญทุกคนนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยมานั่งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสนทนากันเพื่อที่เราจะหาทาง ทำให้คนทั้งประเทศเนี่ยได้รู้จักกับผ้าไหมยกดอกลำพูนได้มากขึ้นรวมถึงสร้างที่สร้างความรับรู้เกี่ยวกับที่มากว่าจะมาเป็นผ้าไหมผืนหนึ่งเนี่ยซึ่งบางท่านก็บอกว่าราคาสูงเหลือเกินแต่ถ้าท่านได้ได้มาเห็นกระบวนการแล้วผมรู้สึกว่าราคาที่จำหน่ายยังยังจะย่อมเยาเกินไปด้วยซ้ำแต่ถ้ามีกระบวนการส่งเสริมเกษตรกรให้มากขึ้นอันนี้ก็รวมไปถึงในอนาคตนะครับว่า ประชาชนทั่วไปอาจจะจับต้องได้ง่ายขึ้นสามารถที่จะ ซื้อหาผ้าไหมลำพูนผ้าไหมยกดอกเนี่ยมาครอบครองได้ง่ายขึ้นถ้ามีการกระบวนการส่งเสริมเกษตรกรตั้งแต่ต้นน้ำการจะส่งเสริมต้นทาง ให้ได้ผลเลยเนี่ยคงจะยากเพราะว่ากระบวนการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเนี่ยเขาทำกันที่ภูมิภาคอื่นๆอยู่ก่อนละแล้วการที่จะทำให้คนในจังหวัดลำพูนเริ่มต้นทำตรงนี้ในวันนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา แต่ผมก็จะเริ่มนะฮะเพราะว่าอย่างน้อยเป็นการสร้างองค์ความรู้อาจจะไม่ได้หวังผลในแง่ของปริมาณผลผลิตที่จะมาป้อนการทอผ้าแต่อย่างน้อยสร้างองค์ความรู้ก่อนซึ่งปีที่แล้วได้ได้ได้ทราบว่ามีการเริ่มต้นกับเกษตรกร บางราย นะครับสองรายสามรายปีนี้ผมก็ตั้งเป้าว่าจะขยายองค์ความรู้ตรงนี้เน้นตรงนี้ดีกว่าแต่ผลผลิตเองเนี่ยเราคงต้องพึ่งพิงจังหวัดอื่นๆยกตัวอย่างเช่น เส้นไหมที่เอามาใช้เนี่ยมีทั้งมาจากบริษัทจุนเนี่ยซึ่งอยู่เพชรบูรณ์รายใหญ่นะฮะแล้วก็มีกลุ่มเกษตรกรที่บุรีรัมย์ ตรงนี้เรายังคงต้องเป็น พันธมิตรกันอยู่ เราผลิตผ้าเขาผลิตเส้นไหมนะครับแต่เราถ้าถามว่าจังหวัดจะส่งเสริมอะไรกระบวนการการผลิตเส้นไหมเราควรเรียนรู้ไว้ด้วยเพื่อให้ครบองค์ประกอบการผลิตแต่เราคงไม่หวังผลที่ขนาดเราจะผลิตเองทั้งหมดในจังหวัดซึ่งเป็นไปได้ยากความพร้อมต่างๆมันต้องมันต้องสร้างกันนานนะครับปีที่แล้วเนี่ย มีการให้ตรามาตรฐานตรานกยูงทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพัน เมตร โดยประมาณผ้าม้วนหนึ่งประมาณ สี่จุดห้า เมตร รวมกันแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพัน เมตรปีนี้กรมหม่อนไหมสร้างเป้าหมายใหม่ให้เป็น สองหมื่น เมตรนะครับตรงนี้เกิดประโยชน์กับผู้บริโภคเพราะเมื่อได้รับตรานกยูงพระราชทานจะมี คิว อาร์ Code มีที่มาของแหล่งผลิตมีวันผลิตนะครับมีประวัติของผู้ทอเป็นชื่อคนอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้มันสร้างมูลค่าด้วยและสร้างความไว้วางใจให้กับผู้บริโภคว่าได้สินค้าที่มีมาตรฐานแน่นอนครับเน้นย้ำได้เลยว่าถ้าท่านเห็นตรานกยูงพระราชทาน ท่านท่านชอบลวดลายแล้วเนี่ยเรื่องมาตรฐานการผลิตท่านไม่ต้องมีข้อสงสัยใดๆเลยผมไปยืนดูการตรวจตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งเมื่อสักครู่เอาตัวอย่างมาแล้วก็ดูการยกตัวอย่างด่านแรกเนี่ยสีตกเนี่ย ถ้าสีตก ก็ตกไม่ต้องทดสอบข้อต่อๆไปเลยเป็นต้นนะฮะแต่เขามีขั้นตอนอีกเยอะแยะเลยนะครับแต่ซื้อผ้าใหม่ไป ก็อย่าเพิ่งซักปนกับผ้าสีอื่นอันนี้มันเป็นหลักโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับ
อย่างไรก็ตามผู้ประกอบการผ้าไหมในพื้นที่จังหวัดลำพูนสามารถสร้างมาตรฐานของผ้าจนได้รับการการันตีจากตรานกยูงพระราชทานซึ่งในอนาคตกรมหม่อนไหมและจังหวัดลำพูนยังได้มีการวางเป้าหมายให้ผู้ประกอบการได้รับตรานกยูงพระราชทานเพิ่มขึ้นเพื่อเป็นการการันตีคุณภาพต่อผู้ซื้อและผู้ซื้อเองก็จะได้รับผ้าไหมที่มีคุณภาพไปสวมใส่ อีกทั้งยังเป็นการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนต่อผู้ผลิตอีกด้วย ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสามารถติดตามรายการใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวงได้ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศ เจ็ดสิบ สถานีได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโดยในวันนี้ผมธนากรลังกาพินผู้ดำเนินรายการต้องขอทิ้งท้ายรายการไปกับบทเพลงศิลปาชีพซึ่งบทเพลงนี้ขับร้องโดยคุณสุนทรีเวชานนท์แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
มือสองมือตีเกยได้แต่จับงานตามให้นา บ่เคยจะหูประสายการงานศิลป์ มีเจ้านางหนึ่งองค์กู้บุญญาพระเจ้าแผ่นดิน ทรงสอนเฮาสร้างสรรค์ผลงานงดงาม ใหญ่ไม่มาถักโท พื้นมัดมีแพรว่าเพลิดพราย วายฮือสารเป็นสายเป็นลายเลิศล้ำงานกำเงินและทองฮือเจ้าเขาเฝ้าเพียรเหียนหำความหูที่ทรงจีนำกำจุนครอบครัว ส่งเป็นไฟส่องแสงจีตางยามที่ฟ้ามืดมัวทั่วเขตแดนท่านปลูกปัญญาพ้องชน ศิลปาชีพนี้ตีหล่อเลี้ยงฮืออาชีพคนจนแข็งแกร่งด้วยความหูแห่งแผ่นดิน ต่อฝ้ายลายจกลำตีดูเด่นกว่าภัยมากมี งานปั้นดินแต้มสีเรื่องราวหลากหลาย ผ้าปักมือไม่น้อยปักด้วยใจที่ทุ่มเทไป ดอกไม้ประดิษฐ์จำลองสวยงามจับตา งานฝีมือสลาไม้ล้วนประณีตและทรงพลัง หนังตะลุงงามล้นจนดังก้องฟ้า ตุ๊กตาอ่างทองเรือก่อและของเมืองนารา ยานลิเภากระเป๋าที่เฮาภูมิใจ ส่งเป็นไฟส่องแสงจีตาง ยามที่ฟ้ามืดมัวทั่วเขตแดนท่านปลูกปัญญาพ้องชน ศิลปาชีพนี้ที่หล่อเลี้ยงฮืออาชีพคนจนแข็งแกร่งด้วยความหูแห่งแผ่นดิน มือสองมือตีเกยได้แต่จับงานตามให้นา บ่เคยจะหูประสายการงานศิลป์ มีเจ้านางหนึ่งองค์กู้บุญญาพระเจ้าแผ่นดิน ทรงสอนเฮาสร้างสรรค์ผลงานงดงาม ทรงสอนเฮาสร้างสรรค์ผลงานงดงาม